ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้า เช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยพระคำนำพระพรในพระคริสตคัมภีร์ยากอบบทหนึ่งข้อยี่สิบสอง แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้นมิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตนเองอาเมน หัวข้อเรื่องในเช้าวันนี้เป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ ชีวิตของมนุษย์เปรียบเหมือนเหรียญสองด้าน ไม่เป็นคนขี้เหนียวก็เป็นคนใจกว้าง ไม่เป็นคนขี้อวดก็เป็นคนถ่อมใจ ไม่เป็นคนขยันก็เป็นคนขี้เกียจในกระแสเลือด เดียวกันก็มีทั้งหลอดเลือดดำและหลอดเลือดแดง ฉันใดฉะนั้นท่านที่รักในพระเยซูคริสต์ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าก็มีสองด้านเช่นกันคือคนที่เป็นผู้ฟังพระวจนะเท่านั้นกับคนที่ประพฤติตาม คนที่ฟังแล้วลืม กับคนที่เอากลับไปคิดใคร่ครวญแล้วแก้ไข คนที่เป็นเพียงผู้ฟังพระวจนะเท่านั้นจะไม่ลงมือทำอะไรเลย ไม่ยอมให้จัดให้จิตสำนึกของเขาทำงาน พวกเขาจึงไม่ต้องการเข้าสู่ขบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต ให้พระวจนะเข้าหูเรา <coughs> และเข้าสู่ใจของเราด้วย เพื่อที่ชีวิตของเราจะได้รับการแก้ไขและพัฒนาจากพระเจ้าให้ดีขึ้นเรื่อยๆรีบเปลี่ยนแปลงก่อนที่เราจะถอยหลังไปไกลจนกู่ไม่กลับ ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์เราไม่ต้องเสียเวลากับการเข้าข้างตนเอง แต่ให้รีบเปลี่ยนแปลงชีวิตตามพระคำนั้นทันทีและทำให้เร็วที่สุด อย่าถูกมารหลอกลวงด้วยการหาเหตุผลเพื่อทำให้เราตัวเองกลายเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่ใช้พระวจนะของพระเจ้า เมื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเรียกให้เราหยุด ล่วงประเวณี หยุดโลภหยุดโกหก หยุดอิจฉาเราก็ต้องหยุดทันที ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์เพราะค่าจ้างของความบาปคือความตายและการพลัดพรากจากพระเจ้า ถ้าเราชักช้ามารซาตานจะบอกเราว่าอย่าทำเลย เดี๋ยวจะขาดทุน อย่าทำเลยเดี๋ยวจะเสียใจ และเจ็บปวด ไม่เสียดายความสนุกสนานและความสุขที่เคยได้หรือ ถ้าเราตามใจตัณหาของตนเองและความอยากของเนื้อหนังเราอาจจะจบลงด้วยการทำบาปที่ไม่ได้รับการอภัยจากพระเจ้า จนต้องพบกับการพิพากษาในบึงไฟนรก สิ่งยั่วยวนของโลกมักเข้าไปในขณะที่เราเผลอ จงทำตามพระวจนะทันทีแล้วท่านจะไม่ตกลงไปในหลุมพรางของมารร้าย ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์ เช้าวันนี้เราขอให้พระวจนะของพระเจ้าเข้าหูและเข้าใส่สู่ใจของเราด้วย จารึกอยู่ในใจวางในหัวใจของเราวางคิ้วของเรา เพื่อชีวิตของเราจะได้รับการแก้ไขและพัฒนาจากพระเจ้าให้ดีขึ้นเรื่อยๆรีบเปลี่ยนแปลงก่อนที่เราจะถอยหลังไปไกลจากพระเจ้าจนกูไม่กลับ ขอพระเจ้าช่วยเราตลอดทั้งวันนี้ให้เรามีพระวจนะในชีวิตเพื่อเราจะไม่ตกเป็นทาสของมารหลุมพรางของมาร อาเมน